พามาเบิ่งป่ามันพี่น้อง ป่ามันปลูกกำลังงามพี่น้อง กำลังขึ้นกอ งามๆ พี่น้อง วางเป็นร่อง เฮ็ดร่องพี่น้อง ร่องปลูก มันกำลังเป็นราคาเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ คนก็เริ่มปลูกหลาย จะได้ขายก็สิลงพอดีแล้วพี่น้อง อย่าใส่ปวกใส่ปุ๋ยพี่น้อง ได้ก็งาม กำลังปงกำลังงามพี่น้อง ถืกฝน ฝนตกดีแน่ช่วงนี้พี่น้อง จักป่ามันผู้ใดพี่น้อง ไปหนีก่อน เดี๋ยวเขาจะสิจับ